สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันนะครับ ก็ วันนี้แอดมาตามเลขธูปก่อนนะครับ หลังจากที่ ไปตามหลายๆที่แล้วปรากฏว่าความฝันยังไม่ค่อยโดดเด่นนะครับเนาะ ก็เลขฝันมันต้องมีเรื่องราวมีประเด็นมีน้ำหนัก นะไม่ใช่มีแค่ตัวเลขนะครับ ส่วนเลขธูปก็ ก็เรียบๆนะครับเลขธูป ถ้า เข้าก็เข้าเลยนะครับ นะครับ นี่นะครับพญานาคฝั่งทิศตะวันตกนะครับ เพิ่งจะเริ่ม สร้างนะครับ ก็ได้ปัจจัยจากกฐินเนาะ ก็เลยได้มาสร้างต่อนะครับ ก็เหลือพื้นด้านบนด้านบันไดลงมานะครับด้านในปูและเหลือด้านนอกนะครับ ก็บริเวณอาจจะแคบๆสักนิดหนึ่งนะเพื่อน เอฟ ซี เนาะ ก็ยังไงก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะครับกฐิน ทั้งสองวัดเลยนะครับเนาะที่เพื่อน เอฟ ซี ก็ เราได้ร่วมเป็นเจ้าภาพด้วยนะครับกฐินวัดปทุมวันนะครับ ก็ แต่งวดที่แล้วต้องบอกว่า เดี๋ยวก่อนจะไปเข้าเรื่องตัวเลขเนาะ ก็อันนี้นะครับตอนนี้สถานการณ์ก็ไม่ค่อย ก็เรียกว่า <laughs> เนาะ มินเมจะเกิดสงครามอีกหรือเปล่าเราก็ยังไม่แน่ใจนะครับ หน่วยงานราชการก็อย่างที่แอดเคยเล่าก็จะมาขอข้างล่างนะครับข้างล่างใต้โบสถ์ชั้นหนึ่งเนี่ย เป็นที่คล้ายๆแบบ ผู้อพยพนะครับ ก็ ก็ไม่รู้ยังไงนะครับทางวัดอาจจะตอบรับไปแล้วหรือเปล่านะครับเพราะว่า หลายที่ถ้าทำมาเยอะๆก็ไม่เพียงพอเนาะ บางคนเขามีญาติเขาก็ไปพักอยู่กับญาติก็สะดวกสบายนะครับ แต่เวลาเขาเอาของมาเขาเรียกอะไรมีคนมาบริจาคสิ่งของให้กับผู้ประสบภัย หนีสงครามก็จะมาที่วัดแล้วก็มาแบ่งแล้วก็ให้มารับเนาะ แต่ถ้าอยู่ในวัดเลยก็จะสะดวกนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่รู้ยังไงเนาะก็สร้างยังไม่เสร็จดีแต่ว่านอนได้นะครับข้างล่างก็ถือว่าโล่งอยู่นะครับ เพราะบางทีตามสถานที่ราชการโรงเรียนนี่ก็ เต็มเนาะ <laughs> ไอโดมโรงเรียนรอบที่แล้วเนาะมีเขามีโดมมีศาลาก็เต็มไปหมด คนมาเยอะทีเดียวเนาะก็ต้องหนีไว้ก่อนนะครับ แล้วตรงนี้แอดก็เดี๋ยวจะพาไปดูพญานาคด้านหน้านะครับ ตรงศาลานี้ก็อาจจะรื้อเนาะแต่แอดก็เดี๋ยว ช่างสร้างอาจจะสร้างห้องน้ำไว้เพิ่มนะครับเพื่อจะได้สะดวกในการใช้นะครับ ก็อนาคตก็อาจจะได้บอกบุญเพื่อน เอฟ ซี เนาะเดี๋ยวให้ตรงนี้มันเสร็จก่อนนะครับเหลือรายละเอียดนะครับ เดี๋ยววันนี้เงียบๆนิดนึง ก็งวดที่แล้วต้องบอกว่า ไอ้เพื่อน เอฟ ซี ช่วยดูนะเดี๋ยวจะหาว่าแอดแถเนาะ เอ่อเลขธูปพระอาจารย์สมรักอ่าธูปธูปแรก อ่าธูปแรกเนาะ คือสามเก้าเก้าอ่ะนะ คือ แต่ธูปมันผ่าครึ่งหนึ่งแล้วเพื่อน เอฟ ซี ดูฝั่งขวานะไอ้เลขสามที่ผ่ามานี่แบบอือหือ คือมองเป็นแปดเก้าเก้าเลยเนาะ ไอ้นี่อย่าว่าแถนะคือมันออกไปแล้วเราก็ไม่ได้เน้นที่แปดเก้าเก้านะทั้งที่มีคนฝันชนกันเนาะ อันนี้ก็เลยมีคนว่าแอดเหมือนกัน <laughs> บางทีก็เลขที่ชนกันก็ไม่เอามา เขาเรียกไม่เอามา อ่ามาสรุปเนาะ อันนี้ก็คือสาเหตุที่แอดจะจะหยุดส่งประกวดนะครับหยุดเอ่อเขาเรียกอะไร อาจจะแค่จะแค่มาย้ำฝันเท่านั้นนะครับจะไม่ส่งประกวดแล้ว แล้วก็จะไม่ชี้นำว่างั้นเถอะเดี๋ยวชี้นำผิดก็ จะพาเพื่อน เอฟ ซี ผิดนะครับ ดูนะครับเลขสามเนี่ยแม่คล้ายเลขแปดจริงๆเนาะ อันนี้คือทูบแรกนะครับ ส่วนทูบสองก็ เนาะก็ไปตรงกับเลขดัง แต่ว่าไม่มานะครับแต่แม้พอพอย้อนดูทูบแรกเนี่ย ตอนนี้พระอาจารย์จุดทูบแรกไปแล้วเนาะวันพระก็ ท่านก็อธิษฐานจิตอย่างนี้แหละครับแล้วก็จุดให้นะครับ เอ่อ อันนี้นะครับส่วนทูบแรกของงวดนี้นะครับ อาเพื่อน เอฟ ซี ก็ดูแล้วกันนะครับ ก็เหมือนเหมือนทูบสองของงวดที่แล้วเลยนะครับ เรียกว่าได้เลขเดียวกันเลยเนาะ อาจจะตีเป็น ไม่ถ้าตีให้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 ไปเข้าเลขดังก็เจ็ดนะ เจ็ดห้าสี่สองสี่เจ็ดห้านะครับเนาะ ก็ มาตีเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยนะครับบังเอิญยังไงครับมาตรงกันเป๊ะเลยนะครับเนาะ ก็ ยังไงเพื่อน เอฟ ซี ก็ลองพิจารณาดูนะครับเนาะก็ถือว่าเลขทูปก็คือ ไม่ต้องมีประเด็นนะครับเข้าก็เข้าเลยนะครับแล้วเข้าสามตัวมาหลายครั้งแล้วธูปพระอาจารย์สมรัก นะฮะเวลาบวงสรวงอะไรนี่ชอบออกนะครับ อันนี้ท่านก็อธิษฐานจิตนะครับเนาะอันนี้ พญานาคมีสองสีเนาะ ก็ เหลือรายละเอียดนะครับเพื่อน เอฟ ซี เนาะ แอดว่าจากนี้ไปไม่ถึงสงกรานต์ก็น่าจะ เอ่อ น่าจะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะ ยังไงก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะครับ อ่ะเพื่อน เอฟ ซี ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับถ้าเลขไปตรงใจใครก็ นะก็ ชอบคลิปไหนฝันไหนเลขไหนก็จัดเลยนะครับงวดนี้แอดจะแค่มาย้ำฝันเฉยๆนะครับ เอาละครับยังไงวันนี้คงจะพอเพียงเท่านี้สวัสดีครับ